การให้ผลเนี่ยรอบแรกใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นรอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สามแล้วพอใจไหมฮะ
พอใจมาก
พอใจนะครับ
ชุดเนี้ยผมไม่ได้พรุนนะผมเด็ดยอดอย่างเดียว
ครับ
อ่าก็ก็ง่ายจริงๆ
ครับเนี่ยทีมนิดเดียวฮะไม่ต้องเยอะต้องเยอะไปเดียวประทับใจเรื่องคุณภาพนะดูนะอนูต้านะครับเนี่ยช่อลูกใหญ่สวยงามมากนะครับสวยงามมาก หวานได้กับความหวานเนี่ยดับความร้อนได้เลยนะครับ วันนี้เราพามาที่หมู่บ้านพฤกษาอยู่ที่ตำบลมหาสวัสดิ์ไหมอยู่ที่มณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมฮะ เจ้าของบ้านหลังนี้คุณตีนะครับท่านผู้ชมฮะนะครับเรายังมองไม่เห็นว่าผมจะพามาทำไมแต่กรุณาเอากล้องขึ้นไปข้างบน นะครับข้างบนนะครับ นี่คือองุ่นนะครับองุ่นฮะที่คุณตีคุณณัฐพัฒน์เนี่ยนะครับได้สั่งซื้อมาจากไร่องุ่นคุณหวานสั่งซื้อมากี่ต้น
สองต้นแต่ปัจจุบันห้าต้นแล้ว
สั่งซื้อมาตอนแรกเนี่ยสองต้นเท่านั้นเองนะครับสั่งซื้อพันธุ์อนูต้านะครับและก็พันธุ์สกาลอตต้านะครับทั้งสองพันธุ์เนี่ยอนูต้าจากอ่ายูเครน แล้วก็สกาลอตต้าเนี่ยจากประเทศอิสราเอลนะครับทีนี้เอามาปลูกเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วสุดท้ายนะครับที่เห็นอยู่ลูกส้มๆเหลืองๆแบบนี้คือพันธุ์
อนูต้าครับ
อนูต้านะครับเนี่ยนะครับนี่คือการให้ผลเนี่ยรอบแรกใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นรอบที่สามแล้ว
รอบที่สามแล้วพอใจไหมฮะ
พอใจมากเลย
พอใจนะครับท่านผู้ชมฮะอนูต้านะครับเนี่ยผลจะเป็นสีแดงแดงเหลืองส้มๆแบบนี้นะครับลูกใหญ่นะครับมีเมล็ดอร่อยมากนะครับอีกพันหนึ่งอันนี้คือสกาลอตตาสีแดงๆแบบนี้นะครับนะครับสกาลอตตาเนี่ยเป็นสุดยอดขององุ่นจากอิสราเอลนะนะครับรสชาตินี่หวานมากนะครับถามพี่ตีหน่อยไปถึงเริ่มอยากจะปลูกองุ่นในตอนแรกเลย
อ่าผมไป เห็นเห็นเขาปลูกกันอย่างเงี้ยแหละครับก็เลยมีแรงบันดาลใจอยากจะปลูกแต่เดิมทีอะผมเนี่ยก็ยังไม่ใช่ลูกค้าของของทางไร่นะฮะแล้วก็ผมอะเข้าไปปรึกษาไม่ไม่ทราบว่าแอดมินท่านไหนนะฮะ
ครับก็อยู่นี่แหละฮะ
แต่ก็ให้คำตอบมาบอกอู้เต็มไปหมดแล้ว
ครับครับครับ
ชนิดที่ว่าถ้าถ้าปลูกแล้วไม่ออกลูกก็ไม่ต้องละ <laughs> ต้องเลิกกันแนะนำดีมากนะครับ
ทีนี้ที่นี่นี่ปลูกปลูกแบบนี้เนี่ยให้ผลแบบนี้นะครับเนี่ยคือผมเห็นแล้วเนี่ยนะครับเป็นการปลูกที่ดีมากเลยเพราะว่าปกติเวลาปลูกนี่นะฮะปลูกเนี่ยความสูงเนี่ยมันจะไม่น่าจะเกินสองเมตรนะครับแต่นี่เกือบสามเมตร
ครับ
แต่ว่าดูแลได้ดีมากหาดินเนี่ยดินเนี่ยที่ที่บอกไปเอาดินอะไรมาใช้ตัวเนี้ย
อ่าใช้ดินใบก้ามปูกับอ่ามูลไส้เดือนแล้วก็อ่ามูลวัว
ใช่ท่านผู้ชมครับดูดินนะที่คุณตีเขาเขาเขาปลูกนี่นะเป็นดินเนี่ยใบก้ามปูแล้วก็ขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยคือเรียกว่าดินไส้เดือนเป็นดินที่องุ่นเนี่ยต้องการมากเพราะว่าเนี่ยมันหลวมนะครับไม่แน่นนะครับเอามาใส่แบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมที่เคารพฮะนะครับดูจากข้างบนเนี่ยครับนี่คือคุณเต๋เขาทำเป็นค้างให้ทำเป็นค้างแบบมาตรฐานเลยนะคือตอนแรกผมก็ยังงงว่าเอ๊ะเนี่ยองุ่นเนี่ยสูงประมาณสักสามเมตรมันน่าจะไม่ขึ้นใหญ่ขนาดนี้ต้นนี้คืออนูต้าต้นนี้ต้นใหญ่มากและก็สมบูรณ์มาก
อ่าประมาณปีสองเดือนต้นนี้
ปีกับสองเดือน นะครับขึ้นไปเนี่ยสูงมากเลยนะครับเนี่ยให้ผลผลิตเป็นรอบที่สามแล้วคือแถบ